Ha, terimo kasih saudaro yang mulio, saudari. Hok mulo kito jupo, ai nok goyaknyo pulok sekali. Ha. Habih patung, habih lagu, ai nok keceknyo pulok sekali. Ha, baso lengoh beleh nyato, mitok maah nok bangun diri. Ha, mugo gamba lok ore tengok, ore kapung dak pakak mari. Ha, ไอ้สวัสดีครับพี่น้องชนทั้งผองในตานี ไอ้สวัสดีอาจารย์น้องสาวผิวขาวๆ ไอ้น่ารักดี
หยุดเลยนะอาบัง เพราะตัวฉันไม่ขอญาติดี ท่าทีคล้ายขี้ยาเมายาบ้าหรือเปล่าละเนี่ย
Hai tak dok ทั้งกัญชา อีกยาบ้า อะไรยาอี Atau abang lah ado gila, ado ดนตรี
ไม่เชื่อหรอกอาบัง เพราะไม่แน่แกสูบบุหรี่
ดูถูก
แน่จริง not smoke เน้น smile สิคะคุณพี่ รอยยิ้ม
Hai tok leh lah adik ใจร้าย ไม่ใช่ผู้ชายแสนดีดี มีเหล้าอะไรอะไรไม่แต่ละหมาดดัด hati.
ปอซอละถือไม้หรือเที่ยวไปทำบัตรสี
Apa? Gaduh.
มัสยิดน่ะเข้าบ้านอย่าเที่ยวกลางเมาแล้วตี
เหล้าไม่ดื่ม ดื่มน้ำชา ยาไม่เล่น เล่นดนตรี Abang ชอบร้อง abang ชอบเล่น ดิเกร์ฮูลู rumah kita.
เสียงอาบังคล้ายอาแย ใกล้สิแงะอะแหนะคุณพี่
เสียงอาบังนี่น่ะ โอ้ย
หรือไม่กระบือออกลูก ฟังไม่ถูก ดูไม่ดี
ไอ้เสียงอาบังออกจากหวานเหมือนน้ำตาลและไม่ต้องยาอี To be number one คือความฝันและอาบังคนนี้
ฝันบางคงฝันร้ายฝันว่าได้สูบบุหรี่ แล้วนอนรอวันตายวันนโรคร้ายนะพี่
เดจานนี่ดอกไม้มีความหมายลีลาวดีโอ้ ดอกไม้มีความหมายลีลาดอกสีขาว
ลั่นทมมีความหมายจำเอาไว้ผู้ชายดีๆ
จำเอาไว้พวกเรา
เหล้ายาพาระทมให้ตรอมตรมไร้ศักดิ์ศรี
ไอตัวอาบังตั้งใจเรียนอย่าพาเพียงเพื่อชีวี
จริงเหรอ
อากรียออย่าสู้ตายเพื่อจะได้น้องสักที
ทำงานสุจริตอย่าทำผิดขายยานะพี่
แน่นอนอยู่แล้วคุณน้อง
ยาเสพติดกินแล้วตายขายก็ตายประหารชีวี
นะน่ากลัวนะ อย่างงั้น ไปเธอเดี๋ยวจะช้าต้องขอลาไปเรียนเดี๋ยวนี้
อ๋อเราเป็นนักเรียน
ใช่ ขอกล่าวสุลมัตตีงาลาแล้วน้องพี่
ขอกล่าวคำลาบอกว่าสวัสดี หากมีวาสนาพวกเรามาพบกันอีกที